นี่นะครับตัวเมียตัวอยู่ข้างบนนะครับนี่ตัวผู้นั่นไข่ไข่เรียบร้อยนะครับนี่รังทำให้เบอร์ไข่เพราะว่าตัวผู้บาดเจ็บนะครับโอ้เสียดายมากเลยตัวผู้เจ็บขานะครับขนปีกหลุดหมดเลยฝั่งหนึ่งนะครับเพราะว่ามันดิ้นขามันติดกรงมันพาตัวเมียเข้าไปไอ หารังนะครับที่นี่มันก็เลยขาติดกรงนะครับเพราะว่าตอนนั้นผมใส่ปลอกขาให้มันนะครับขามันติดสี่กรงนี่นะครับ สวัสดีครับพบกับผมนะครับต้นมันนอกอีหลีนะครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับให้มาดูนกเขาชวาผมนะครับ คู่ที่ผมบอกว่านกอายุสี่เดือนนะครับที่ว่าเขาคู่กันไว้นะครับเขาคู่กันไว้ที่ผมลงคลิปไปว่าเมื่อกี่วันที่ผ่านมานะครับ ที่นี่นะครับตัวผู้นะครับระหว่างที่พาตัวเมียไป เข้ารังนะครับขาไปติดกรงนะครับทำให้ขาบาดเจ็บนะครับขาบาดเจ็บ โอ้ผมสงสารมากเลยนะครับที่แรกเกือบว่าแต่มันจี บหลอดนะครับเพราะว่าขานี่เจ็บเลยนะครับตัวเมียไข่แล้วนะครับโอ้เสียดายมากเพราะว่าตัวผู้เจ็บขานะครับเดี๋ยวผมให้ดู ผมก็บ่น่าเชื่อเหมือนกันว่ามันจะไข่ไว้ขนาดนี้นะครับเพราะว่านกแค่อายุสี่เดือนกว่านะครับทั้งตัวผู้ตัวเมียแต่แบบเป็นคนละคอกนะครับผสมกันทับกันอยู่บ่ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์นะครับไข่เรียบร้อยเดี๋ยวมาดูกันนะครับนี่นะครับตัวเมียตัวอยู่ข้างบนนะครับนี่ตัวผู้นั่นไข่ไข่เรียบร้อยนะครับนี่รังทำให้เบอร์ไข่เพราะว่าตัวผู้บาดเจ็บนะครับโอ้เสียดายมากเลยตัวผู้เจ็บขานะครับขนปีกหลุดหมดเลยฝั่งหนึ่งนะครับเพราะว่ามันดิ้นขามันติดกรงมันพาตัวเมียเข้าไปไอ หารังนะครับที่นี่มันก็เลยขาติดกรงนะครับเพราะว่าตอนนั้นผมใส่ปลอกขาให้มันนะครับขามันติดสี่กรงนี่นะครับ ก็เลยทำให้เจ็บขาขาบาดเจ็บเลยขนหล่นหมดเลยนะครับว่าแต่เจ็บบหลอดนะครับ กลับมากลับมาคู่มันกลับมาขันมันเดิมแล้วนะครับแต่ว่ายัง ขนยังบ่เต็มง่ายหรอกเพราะว่าเพิ่งบาดเจ็บได้สามวันนะครับนี่เข้าวันที่สามนะครับไข่ไวมากนะครับไข่น้อยๆนะครับ เท่านี้ก้อยนะมั้งไข่ไข่นกสาวนี่ครับตัวเมีย โอ้แน่นอนมากเลยครับไข่ไวมากเขาจะว่าบ่ถึงหกเดือนนะครับ ยังบ่ถึงห้าเดือนซ้ำนะครับไข่ล่ะ ไข่รุดไวจริงๆเออบ่น่าเชื่อนะครับบ่น่าเชื่อเลยนะครับ ไข่ไวมากนะครับ ถ้าตัวผู้บ่เจ็บขานี่ผมว่าน่าจะได้ลูกแหละรุ่นนี้เสียดายมากๆเลย อุตส่าห์ผสมไว้อย่างดีนะครับ แต่ว่าตัวผู้ก็หายแล้วก็ นายทับปกตินะครับหายแล้วก็นายทับตัวเมียปกติเพราะว่าก่อนที่มันจะเจ็บขานะมันพาตัวเมียนะครับพาตัวเมียเข้าไปในรัง หารังนั่นแหละเขาไปหารังที่นี่ ขาก็เลยไปติดสี่กรงนี่นะครับนี่สี่สี่มันหลุดนี่ ปอกขาเขาไปยัดดินจนว่าเกาะขาเกือบหักนะครับ ได้สามวันแล้วนี่บาดเจ็บได้สามวันดีดีเดิมดีขึ้นแล้วผมก็เลยไปดูว่ามันอาการดีขึ้นยังเห็นมันขึ้นนอนบนคอนนะครับไปดูเอ้า มีไข่นะครับไข่มีว่านกเขาแขกผมไม่ได้อยู่นี่นะครับอยู่บ้านนะครับ ถ้านกเขาแขกอยู่นี่ให้นกเขาแขกฟักแล้วนี่นะครับ ไข่ไม่ง่ายนะครับในกรงผม นี่กรงผสมผมง่ายๆนี่นะครับลัง ทำให้ขึ้นไปหมอบแล้วเด้ แต่ว่ายังไงรู้พาตัวเมียไปติดกรงวันนั้นผมวันหยุดพอดี ติดได้สามวันนี่นะครับดูว่าโอ้เสียดายมากเลย เออบ่น่าเชื่อนะนกเขาชวาป่าก็ผสมง่ายนะครับขอให้เป็นลูกป้อนเนาะนี่ ตัวผู้มองดูไข่ตัวไข่ตัวเอง <laughs> ผลงานตัวเอง นะนะครับมองดูผลงานตัวเองไข่น้อยๆนะครับ เท่านิ้วก้อยไหมนี่มันตัวเมียนะครับ ลองดูดูเผื่อมันฟักนะครับ น่าจะบ่ฟักดอกเพราะตัวผู้มันบาดเจ็บถ้าตัวผู้บ่บาดเจ็บนี่ฟักแน่นอนนะครับเพราะมันคุ้น เป็นลูกป้อนทั้งสองตัวไข่ไวมากนะครับสำหรับคน ที่สงสัยว่านกเขาชวานะครับไข่ไวบ่นะครับไข่ไวจริงๆนะครับนี่ โอ้เสียดายมากๆเลยถ้าบ่เจ็บขานี่โอ้ยได้ลูกแล้วครับนี่ แต่ว่าเดี๋ยวมันหายแล้วก็น่าจะ กลับมาไข่ฟักปกตินะครับ วันนี้เลิกงานมาค่ำก็เลยมาดูว่าเป็นยังไงหนึ่งนะครับมันจะดูอ่อนอยู่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กด subscribe นะครับกดกระดิ่งกดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมนะครับต้นมะนาวอีหลีคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ